ครับเมื่อพร้อมแล้วเราก็จะได้ กล่าวคำบูชาดอกไม้ ไหว้พระอาราธนาศีลสมาทานศีลด้วยตนเองตามลำดับนะครับ อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อาราธนาศีลพร้อมกันนะครับ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา และเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความมั่นคงในการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ โอกาสนี้ก็ขอน้อมนำศรัทธาสาธุชนทุกท่านได้กล่าวสมาทานศีลด้วยตนเองพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุ ครับในช่วงลำดับต่อไปนะครับจะได้เรียนเชิญเจ้าหน้าที่นะครับ ได้เรียนเชิญภัตตาหารพระราชทานเข้าเทียบหน้าอาสน์สงฆ์นะครับเวลานี้ก็ขอเรียนเชิญครับ
เดี๋ยวผ้าไตรนะครับให้คุณแม่ไตรนะ
ครับและนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับที่ได้มีพระประสงค์โปรดพระราชทานภัตตาหารพระราชทานนะครับแด่คณะสงฆ์ ในโครงการจาริกธุดงค์ธรรมยาตราเผยแผ่ธรรมเฉลิมพระเกียรติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงหกสิบแปด นะครับ ของสำนักปฏิบัติธรรมอุทยานธรรมดงยางจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งปีนี้ได้กำหนดการเดินจากวัดมหาธาตุวชิรมงคล จังหวัดกระบี่ไปสิ้นสุดที่องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม ซึ่งตลอดระยะเวลาการเดินทางทุกวันที่คณะสงฆ์ได้เดินผ่าน พระเจ้าอยู่หัวท่านได้มอบหมายให้กับทางผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัด ได้เป็นผู้แทนในการได้ถวายภัตตาหารพระราชทานแด่คณะสงฆ์ซึ่งวันนี้ทางคณะสงฆ์ได้เดินเข้าสู่เขตของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และท่านสิทธิชัยสวัสดิแสนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดวันนี้ท่านได้มอบหมายให้กับนายนิมิตวงศ์จินดานายอำเภอบางสะพานน้อยได้เข้ามาเป็นผู้แทนและนำพาพี่น้องในการได้ถวายภัตตาหารพระราชทานซึ่งโอกาสนี้ก็ขอน้อมนำทุกท่านได้กล่าวคำถวายพระป่าและถวายภัตตาหารตามลำดับ โอกาสนี้ขอทุกท่านได้น้อมระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย น้อมจิตน้อมใจที่จะได้กล่าวคำถวายเพื่อที่จะได้ บำเพ็ญให้เกิดกุศล ขอทุกท่านได้ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ว่าตามนะครับ อิมานิมะยังพันเต ปังสุกุระจีวรานิ ภัตตานิ สปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสุกุระจีวรานิ ภัตตานิ สปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง เทวตานัง สัพเพสัง สัตตานัง อีครตัง อิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสุกุลจีวร พร้อมทั้งภัตตาหาร กับทั้งเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ขอถวายแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้าบังสุกุลจีว ร พร้อมทั้งภัตตาหาร กับทั้งเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีคุณมารดาบิดา วงศาคณาญาติ เปรตอสุรกาย เทวดาทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ได้รับ ในบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ตั้งใจอุทิศให้แล้ว หากท่านมีความทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ หากท่านมีความสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดสิ้นกาลนานด้วยเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
สาธุครับหลังจากเราได้กล่าวคำถวายแล้วนะครับ ในช่วงลำดับต่อไปก็จะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีรวมถึงแขกผู้มีเกียรติอีกเก้ารายชื่อนะครับ ในการได้เข้าประเคนภัตตาหาร พระราชทานหน้าอาสน์สงฆ์นะครับ โดยรายชื่อแรกนะครับ ท่านนิมิตวงศ์จินดาท่านนายอำเภอบางสะพานน้อยนะครับ ท่านที่สองนะครับท่านดรแม่ชีทศพรวชิระบำเพ็ญ ท่านที่สามนายนพดลสวงประดิษฐ์นะครับ พลังงานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ท่านที่สี่นายแพทย์สมพงษ์พัฒนกิจไพโรจน์ผอ.โรงพยาบาลบางสะพานน้อย ท่านที่ห้านายธีรวัฒน์สุดจันทร์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลช้างแรก ท่านที่หกนายดำรงศักดิ์เชื้อแถว สาธารณสุขอำเภอบางสะพานน้อย ท่านที่เจ็ดนายธนวัฒน์ชื่นชอบทรัพย์กำนันตำบลช้างแรก ท่านที่แปดนายรัฐวิทย์พาฉิมพลีผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ท่านที่เก้านายกรธนกิจงามขำผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองและท่านที่สิบนายสุนทรทับซ้อนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านทั้งสิบรายชื่อณอาสน์สงฆ์โอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ
แจ้งประกาศอนุโมทนา คุณแม่ด็อกเตอร์แม่ชีทัศพรวชิรบำเพ็ญ ตั้งต้นผ้าป่ารวมทำบุญสร้างศาลาหนึ่งแสนบาทครับ
สา
สา
ธ
ธุ
ุ เดี๋ยวนะครับ รอพระไตรก่อนนะครับ เมื่อทุกท่านพร้อมแล้วนะครับก็ขอได้จับพระทหารนะครับพร้อมใจกันประเคนนะครับ สาธุครับแล้วก็ถวายพระไตรต่อนะครับ สาธุครับเมื่อประเคนพร้อมแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้กลับเข้าประจำที่ก่อนนะครับ
คุณแม่ด็อกเตอร์แม่ชีทศพร คุณแม่ภาวนาอุปถัมภ์ ภัตตาหารตลอด การเดินทาง แล้วก็ยังมีบุญผ้าป่า ตลอดเส้นทางอีกด้วย ก็เลยถือว่าเป็นบุญต่อบุญนะ เราพนมมือขึ้น นมัตถุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาส ท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนที่ได้มาร่วม ในการทำบุญในวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ ขอเชิญท่านทั้งหลายวางมือลง มาขอเวลา